สมาชิกแต่ละคนในทีมถูกเลือกด้วยความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของพวกเขาเอง นี่ คือคริสโตเฟอร์สมิธฉายา Peacemaker ในมือเขาทุกอย่างเป็นอาวุธฆ่าคนได้ พ่อเขาเป็นทหารรับจ้างที่ฝึกลูกชายให้ฆ่าคนตั้งแต่วินาทีที่เกิด
นี่พูดเอาฮาใช่ไหม
อะไร
ไหนว่าเลือกสมาชิกในทีมด้วยความสามารถเฉพาะตัวเขาทำได้เหมือนฉันเป๊ะเลย
แต่ดีกว่า
ฉันยิงเข้ากลางเป้าหมายทุกครั้ง
ฉันยิงเข้ากลางกว่าแกอีก
มีกลางกว่ากลางได้ยังไงวะ
ฉันใช้กระสุนที่เล็กกว่าไง
อะไรนะ
มันจะวิ่งเข้ากลางรูกระสุนของแกแบบสบายๆ
คนต่อไปนี่คือคิงชาร์ค
เฮ้ยไอ้บ้า
นี่มันตัวอะไรวะ
บางคนอ้างว่านานาเวเป็นสายเลือดของเทพฉลามดึกดำบรรพ์ไม่ว่าจริงหรือไม่เขาก็แข็งแรงและอันตราย
พูดได้ไหม
อ่านหนังสือ
ว้าว
<laughs> มันถือหนังสือกลับหัวน่ะเห็นไหมมันจะเป็นอ่านหนังสือ
ฉลาดมากเลยฉันเนี่ย อ่านหนังสือชอบมากๆ
นายควรระวังเขาไว้หน่อยเดี๋ยวนี้เขาเริ่มชอบกินเนื้อมนุษย์แล้ว